เราพาไปดูป้ายผู้ควบคุมด่านกันอีกรอบนะครับ เผื่อเมื่อกี้ ใคร ที่ยังไม่เห็นนะครับผม นี่ครับสารวัตรนะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ นครปฐมนะครับ คือ มีสารวัตรนะครับ มา ควบคุมด่านด้วยนะครับ แต่เมื่อก่อนที่หลายๆคนเคยมา ดูเคยมาสอบถาม เคยมา เอ่อเยี่ยมชมนะครับ ไม่เคยมีสารสารวัตรเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป ดูป้ายผู้ควบคุมด่านนะครับ เรา เดินอยู่ ริมๆนะครับ ไม่ได้ ไปขัดขวางเจ้าหน้าที่นะครับผม นี่น่าจะเก็บด่านแล้วครับ เก็บจุดตรวจแล้วนะครับ อ๋อมีอะไรพี่ฮะ วางกลวยใส่ผมทำไมพี่ โอ้โห
ที่อยู่ทำงานเราจะ
พี่ก็ทำไปสิ ผมไม่ได้อะไรพี่เลย โอ้โห นี่นะครับ ประมาณนี้ มีอารมณ์ครับ เมื่อกี้วางกลวยใส่ ตีนผมด้วยนะ เมื่อกี้นะ เดินตามผมตั้งแต่นู่นแล้ว นะ มีอารมณ์ขึ้นมาทันทีครับผม นี่นะ อืม ประมาณนี้นะครับ อาการออกครับ อาการออก นี่ครับ ป้ายผู้ควบคุมด่านนะครับผม มีกล้องนะครับ โอ้โห โยนอย่างนี้เลยครับ นะครับ สุดยอดมากครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ การเก็บกลวยไม่ใช่ ผมไม่รู้นะครับว่า เขาปฏิบัติอย่างนี้ตามปกติหรือไม่นะครับผม นะครับ โยนกลวยปะลึงปึ้งปังเลยนะครับ เมื่อกี้ครับ
หาไปรุ่นสักห้าคน หน้าหลังมา
นี่ หาวัยรุ่นสักห้าหกคนนะครับ มีอาการครับ
ข้ามเลยข้ามเลย รอรอแป๊บแป๊บนึงแป๊บ
อ่าได้ยินไหมครับใครได้ยินบ้างครับ อืม อ่าต้อนรับสักหน่อยนะครับผม สุดยอดครับ เนี่ย คือจะสอบถามไม่ได้ครับผมนะ บอก โล่งแล้วครับโล่งแล้วครับ โล่งแล้ว
ไปอีกไปอีกยาวอีก เฮ้ยเข้ามาถอยมา
เก็บแล้วครับผม เป็นประชาชนลงมาสอบถามก็ ดีครับ
ระวังรถระวังรถเฉียว
ครับครับผม
ในในในก่อน
ขอบคุณมากมากพี่ นี่ครับดูนะ นี่ครับดูนะดูดู ดูดูอาการครับเดินตามครับ
บอกพี่นะมาเมื่อไหร่อะ
พี่มาทุกวันเลยนะเดี๋ยวผมจะมา เนี่ย
พี่มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะ
เออดูดูนะเดี๋ยวจะหาคนต้อนรับไว้ให้น้องนะอ่าดูพฤติกรรม ดูคำพูดของตำรวจนะครับนะเก่งๆครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาคนต้อนรับครับ ให้มาทุกวันครับ นะดูนะ แบบเนี้ย ตำรวจพูดใส่เลย มีตำรวจพูดใส่ผมเลย
อะไรไง
ว่า
มีคลิปมีไหม
ไม่ผมก็ไม่แน่ ไม่แน่ใจว่ามันได้ยินไหมเขาบอกว่าให้มาทุกวันเลยนะมามามาอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาคนไว้ต้อนรับ
โอ้
เดี๋ยวจะหาวัยรุ่นไว้สักห้าหกคน
คนไหนพูด
คนที่เดินตามผมอะ
ไหนอ่ะ
โน่นโน่นโน่น
ชี้ได้ไหม
นู่นข้างหน้าโน่นเลย เขาบอกว่ามาอีกนะเดี๋ยวจะหาคนไว้ต้อนรับเขาบอก นะ แล้วเมื่อกี้วางวางกลวยใส่ตีนผมเลย
เหรอ
ทำมะลึงกึ่งกั้งขึ้นเลยนี่
คนไหน คนนี้เหรอ
นู่นนู่น เนี่ยถือขวดน้ำเนี่ย
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่เดินมา
อย่างนี้เหรอ
เนี่ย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 ใช่นี่แหละ
อ๋อน้องคนนี้เหรอ อ่ะน้องน้อง น้อง
นี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้องก็ว่าไอ้ พูดกับผมผมว่าไงนะ
จะหาวัยรุ่นไว้ต้อนรับสักห้าคนเนี่ย
นี่นี่นะ
คนนู้นก็พูดนู่นน่ะ
นะ
คนนู้นก็พูด ตรงนู้นน่ะ
เออ
ผมไม่ได้ชี้พี่ผมชี้ไปนู้น
ที่ทางนู้นทางนู้น
นู่นคนสูงสูงนู่น
อะไรรู้ไงทางนู้นเออ
เขา เขาถามว่า
เออ
ผมบ้าน
โอ้โหเกินมานครปฐม
บ้านผมอ่ะอยู่ไหนเขาถามอ่ะเออเขาคุยกันเขาบอกว่า
นะ อืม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  อ๋อ
เด็กที่ไหนอะไรนี่แหละเออ
เหรอ เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่พูดอย่างนี้นะ
ใช่